คำเตือน คลิปที่จะได้รับชมต่อไปนี้เป็นคลิปแนะนำการดูพระเครื่องของผมเอง เหมาะสำหรับคนที่กำลังศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับพระโคราชเป็นหลัก หากมีเนื้อหาหรือคำพูดที่ไม่เหมาะสม ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกเหมือนเดิมนะครับ ในช่องพระเครื่องเมืองโนนสูงนะครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำพระอะไรนะครับ ก็ก่อนรับชมคลิปฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนที่มีความสนใจเกี่ยวกับพระโคราชบ้านเรานะครับ ชมได้นะครับ โอเคครับ ไปชมคลิปครับ วันนี้นะครับ ผมมีพระที่อยากนำเสนอมากๆเลยนะ นั่นก็คือองค์นี้นะครับ นี่นะเดี๋ยวให้ดูนะครับ ไม่รู้ชัดหรือเปล่านะ นี่ชัดไหม เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมขยับไฟแป๊บ เนี่ยจริงๆอ่ะพระผมยังไม่ได้เลี่ยมนะครับ ผมก็ลืมนะว่าพระผมเนี่ย พระองค์นี้เนี่ยผมยังไม่ได้ทำคลิปนะครับ ก็เลยเอาไปเลี่ยมเก็บไว้นะครับ กลัวพระจะชำรุดนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับนี่นะ ไม่รู้ชัดหรือเปล่านะ น่าจะชัดนะพอดีวันนี้เปลี่ยนมือถือนะครับ นี่นะ พระองค์นี้นะครับ เป็นพระ พิมพ์หลวงพ่อโตนะครับ หลวงพ่อเปลี่ยน วัดบึงนะครับ องค์นี้พิเศษมากนะครับ พิเศษจริงๆนะ เพราะว่ามีองค์เดียวนะครับ เพราะว่าเป็นพระต้นแบบนะครับ เนื้อหินสบู่นะครับ สังเกตดูนะครับ องค์นี้จะเป็นต้นแบบนะครับ เป็นแม่พิมพ์นะ เป็นแม่พิมพ์นะครับ เป็นแม่พิมพ์ก่อนที่จะปั๊มเนื้อผงออกมานะครับ ก่อนที่จะกดเนื้อผงออกมานะ นี่คือแม่พิมพ์นะครับ ตัวจริง ๆ นะ เดี๋ยวพามาดูนะครับต้องบอกก่อนนะครับ ว่าพระหลวงพ่อเปลี่ยนเนี่ย จริงๆยอดนิยมที่เล่นหากันนะครับ มีอยู่ประมาณ สองพิมพ์นะครับ เป็นพิมพ์พระโตนะครับ เป็นเนื้อผงนะครับ แต่องค์นี้เป็นต้นแบบอย่างที่ผมบอกนะครับ เป็นต้นแบบนะ แล้วก็ อีกพิมพ์หนึ่งนะครับ จะเป็นพระชัยนะครับ เป็นพระชัยหลวงพ่อเปลี่ยนวัดบึงนะครับเป็นเนื้อโลหะนะครับ เป็นเนื้อสำริดเงิน ทองผสมอะไรทำนองนี้นะครับ มีเล็กกลางใหญ่นะ เดี๋ยวถ้าผมมีโอกาสได้เช่าผมจะมา ทำคลิปให้นะครับ เป็นพระเก่าโคราชนะ พระองค์นี้นะครับ พิมพ์เนี้ยถูกจัดสร้างเมื่อปี 2483 นะครับ ถึง 2485 นะ ยุคสมัยโอ้โหแจกสงครามนะแจกทหารไปสู้สงครามเลยนะ ดูนะครับ นี่นะ มาเดี๋ยวผมพามาดูนะ นี่นะเดี๋ยวผมพามาดูนะครับว่าจะสวยขนาดไหน ตั้งแต่ผมเช่ามาองค์นี้สวยจริงนะ องค์นี้สวยจัดๆเลยนะ ดูหน้านะครับ เพราะว่าองค์นี้เป็นแม่พิมพ์นะ ดูครับจมูกโด่งๆเด้งๆเลยนะ นี่นะครับ ดูนะ ดูดิ สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะผมบอกเลยนะ ดูนะครับ สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะสวยมากนะเนื้อดินเนี่ยผมเคยเห็นสวยๆเหมือนกันนะแต่ไม่เคยสวยเท่าองค์นี้นะ องค์นี้สวยจริงนะครับ นี่นะ โอ้โหกล้องไม่ชัดนะแป๊บหนึ่งนะครับ เปลี่ยนมือถือใหม่นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะ แป๊บหนึ่งนะครับขยับไฟก่อนภาพไม่ชัดเท่าไหร่นะ ขยับไฟแป๊บหนึ่ง นี่นะพอมองออกเนาะเนี่ยครับเห็นไหม ดูหน้าพระนะครับโอ้โหจมูกปากนะครับดูลายมือลายเท้าท่านนะครับ เนี่ยดูดิ สวยมากนะสวยมากนะองค์นี้นะผมบอกเลยนะ สวยมากนะครับ นี่นะ ดูนะครับ เป็นพระพิมพ์หลวงพ่อโตนะครับเป็นของหลวงพ่อเปลี่ยนวัดบึงนะครับองค์นี้ ค่อนข้างหายากนะครับมีเก๊ด้วยนะครับเนื้อผงมีเก๊นะมีเก๊นะครับดูให้เนื้อหามันๆนะครับเดี๋ยวถ้าผมได้เนื้อผงมาผมจะมารีวิวให้นะครับแต่นี่เป็นเนื้อหินสบู่นะ เป็นพระต้นแบบโดยแท้เลยนะครับ เป็นพระต้นแบบโดยแท้ดูง่ายๆเลยนะครับนี่นะ สวยกว่านี้ไม่มีแล้วนะนี่นะ จะดีมากนะถ้าผมเนี่ยได้แกะพลาสติกนะแต่เพิ่งไปเลี่ยมมานะ นี่นะเพิ่งไปเลี่ยมมานะครับเลยไม่อยากแกะนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับประมาณนี้นะคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆแล้วกันนะครับ เป็นคลิปสั้นๆนะที่ผมอยากมาแนะนำนะครับผมก็ ไม่รู้ข้อมูลเชิงลึกอะไรเยอะแยะนะครับแต่ว่าเป็นพระที่เล่นหากันมันนมนานแล้วนะครับแล้วก็เป็นพระ เก่าของยุคโคราชเลยนะว่ากันว่านะครับท่านเนี่ยสายเหนียวนะครับ ตอนนั้นในยุคสงครามนะครับหลวงปู่เนี่ยหลวงพ่อเปลี่ยนเนี่ยก็ได้มาแจกวัตถุมงคลด้วยตัวเองเลยนะครับที่ ลานยาโมนะ ฟังจากคำบอกเล่าของคนยุคเก่าๆนะครับถือว่าเป็นพระที่น่าใช้น่าเก็บอีกองค์หนึ่งนะครับค่านิยมเนี่ยปกติเนื้อดินเนี่ยสวยๆก็หลักพันนะครับแต่องค์นี้เป็นเนื้อหินสบู่นะ ตั้งแต่เล่นมาเจอองค์เดียวเลยนะครับเจอองค์แรกจริงๆนะครับ ใครอยากดูรูปชัดๆนะครับท้ายคลิปนะครับวันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับเกี่ยวกับพระเก่าโคราชที่ผมอยากนำเสนอเลยนะ เป็นพระเก่าที่น่าสะสมนะครับราคาเนี่ยยังจับต้องได้นะครับโอเคครับวันนี้ก็สวัสดีครับ